ของเล่นเสริมพัฒนาการ กล้ามเนื้อมือให้สัมพันธ์กับดวงตาและสมอง ฝึกสมาธิและเสริมสร้างจินตนาการ
ยินดีต้อนรับกลับสู่ Pinkplayroom อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาแนะนำของเล่นอันนี้เลยค่ะ Mushroom Nail นะคะ เป็นของเล่นหมุดไม้ค่ะ ที่ช่วยเด็กๆเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะของเล่น Mushroom Nail นะคะ ก็จะเป็นของเล่นหมุดไม้เสริมพัฒนาการค่ะ โดยบนกล่องเนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่า Hand Eye Coordination ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือนะคะ Hand on Ability ก็คือใช้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ Shape Recognition ก็คือฝึกด้านรูปร่างรูปทรงนะคะ แล้วก็ Logical Thinking Ability ก็คือฝึกการคิดแบบเชิงตรรกะค่ะ โดยหมุดไม้อันนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับเด็กตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปค่ะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องลองดูนะคะ ว่าเนื่องจากอันนี้เป็นหมุดไม้ตัวเล็กเนี่ย ต้องเหมาะกับน้องที่ไม่เอาของเข้าปากแล้วนะคะ ก็มาดูข้างในกันเลยค่ะ โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นเปิดออกมานะคะ จะเป็นการ์ดค่ะตรงนี้นะคะ โดยจะมีการ์ดด้วยกันทั้งหมดนะคะตัวจรวดนะคะ ก็คือจะเป็นการ์ดด้านเดียวนะคะ จรวดคุณพี่ปูนะคะ Ladybug Fish อ่าวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถาดไม้ค่ะตรงนี้นะคะ โดยก็จะเป็นตารางรูๆค่ะ โดยก็จะมีความหนาของถาดไม้อยู่นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาก็จะเป็นตัวหมุดไม้นะคะ ขนาดก็ประมาณ 1 ข้อนิ้วชี้นะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กเล็กมากๆ อันนี้ยังไม่แนะนำนะคะ ต้องประมาณอนุบาล 1 หรือว่าอนุบาล 2 ขึ้นไปนะคะโดยวิธีการเล่นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอาจจะหาภาชนะมานะคะ ใส่หมุดไม้พวกนี้ไว้ก่อน เอาไว้ข้างนอกนะคะ แบบนี้ แล้วก็เล่นโดยให้อย่างอันนี้นะคะ ถึงจะลองเป็นพี่นกฮูก ก็อาจจะให้เด็กๆเรียงค่ะ อาจจะเอาสีที่ชอบก็ได้นะคะ เอามาเรียงไว้ แบบนี้ค่ะ น้องๆก็จะได้ฝึกนะคะ กล้ามเนื้อมือนะคะ ให้สัมพันธ์กับดวงตา แล้วก็ตัวสมองด้วยนะคะ สีส้มต่อไปนะคะ แบบนี้ โดยหมุดไม้นะคะ เขาก็จะมีอยู่ด้วยกันสีแดง สีม่วง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ให้น้องๆเรียงไปเรื่อยๆนะคะ สีฟ้าน่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ น้องก็จะอาจจะได้คิดนะคะ ตัดสินใจว่าตรงนี้เอาสีแดงเป็นไว้ตรงนี้ดีกว่า ตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ แบบนี้ก็ หรือว่าถ้าเกิดว่าเล่นการ์ดจนครบทุกอันแล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะนำมาเป็นฝึกบวกเลขได้ค่ะ โดยเราไม่ต้องเอาตัว ให้เอาตัวการ์ดแล้วนะคะ ก็ลองให้เด็กๆนะคะ บวกดูว่าสีเหลือง สมมติว่าเป็นสีเหลือง 2 อันนะคะ บวกกับสีแดง 3 อันแบบนี้ ค่ะ จะได้กี่อันนะคะ หรือว่าให้เด็กๆฝึกนับเลขก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็บวกอีก 1 2 3 4 แบบนี้ได้เป็นกี่อันค่ะ ก็ฝึกแยกสีได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรา นะคะ หาช้อนอันเล็กๆค่ะ ช้อนกินไอติมมานะคะ แล้วก็ถ้วยขนมมาค่ะ ก็ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเอาช้อนหรือเอาที่คีบนะคะ อาจจะเป็นที่คีบน้ำแข็งเนี่ย มาฝึกนะคะ ในการตักแล้วก็การคีบได้ หรือว่าถ้าเป็นเด็กโตหน่อยก็จะฝึกการใช้ตะเกียบโดยการคีบของชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็น้องๆเขาก็จะได้สมาธิด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นของเล่นนะคะ หมุดไม้ที่นำมาแนะนำในวันนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ